สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Mega Monster นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมสุดสัปดาห์กันนะฮะก็มีเทพการันตีเข้าด้วยนะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะได้คลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมผ่านในส่วนของ playlist Mega Monster ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับผมไปดูกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game Topup Center นะครับ เป็นร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่า หรือว่าเกมใหม่นะครับ มีแพ็คต่างๆนะครับ ให้เติมอย่างมากมายนะครับผม สะดวกรวดเร็วปลอดภัย 100% แน่นอนนะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็สามารถที่จะไปทำการกดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมนะฮะเช็คเครดิตเพจใต้คลิปให้ด้วยนะกันนะครับผมอย่าลืมแล้วกัน ACK Game Topup Center นะครับปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก็เริ่มกันที่นี่ครับเทพเข้า 2 ตัวนะฮะ ก็จะมีตัว sup นะครับกับตัว damage นะฮะ ก็มีจิราชี่กับเรซิลัมนะ ก็เจ๋งจิราชี่นี่คือเป็น support ที่ดีมากๆเลยนะฮะ การันตีเนี่ยอยู่ที่ 20,000 เพชรนะฮะ หรือประมาณกาชารอบที่ 8 นะฮะผมก็ มาเลือกกันเลยสำหรับทีมไหนที่ยังไม่มีตัว support เนี่ยผมก็แนะนำจิราชี่เลยนะตัวจิราชี่นี่คือแบบ ความสามารถตัว support เนี่ยเทียบเท่ากับเซราบีเลยนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลย อย่างผมมี 30,000เนี่ยผมกำลังคิดพิจารณาอยู่ว่าจะเอาตัวไหน แต่ว่าใจจริงๆอ่ะผมอยากได้ นกวายนะฮะ แต่ว่ายังไม่มานะ ก็ต้องรอต่อไปนะฮะตรงนี้ ต่อมานะครับกิจกรรมถัดไปครับ เราไปด้านบนกันก่อนแล้วกันนะอ๋อใช่อย่าลืมมารับ item นะครับ เป็น online pack ตรงนี้นะ มันจะมีแจกเราตลอดเวลานะฮะ รับไป อันนี้รับได้ทุกวันอยู่แล้วนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกัน โอเค ไปที่ Lucky Spin นี่ครับวงล้อ Lucky Spin วงล้อแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของวงล้อเพชรนะครับผม ก็สำหรับใครที่เป็นสายเติมเนาะ ก็สามารถที่จะมาหมุนวงล้อเพชรได้นะครับผม เพื่อเอาไปใช้ กดกาชากันต่อไปนะครับ กิจกรรมถัดไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับ Value Pack ตรงนี้นะฮะ ในส่วนของ Value Pack ครับ เรามาเริ่มที่แพ็คแรกเลยแล้วกัน เป็นแพ็ค skin นะครับ เป็น skin โปเกมอนนะฮะ ก็ราคา 14.9 เหรียญนะ ก็แจกฟรีก่อนอันดับแรกครับเพชรฟรี พลังกายฟรี ทองฟรี ทอง100,000นะครับ เพชร100 แล้วก็พลังกาย100นะครับ ผมรับไปเลย Newbie Pack ก็แจกเหมือนกันครับ100นะฮะ จัดไปเป็น200แล้ว แล้วก็ S Selection Chest นะครับ ผมแจกมาเป็น300นะครับผม ต่อมาครับนี่ฮูป้าครับ ฮูป้ามาอยู่35 บาทอะเนี่ยโอ้โห โอเคก็แจกเพชร500ครับจัดไปปึ้ง เป็น800สำหรับใครที่อยากเล่นฮูป้าเนี่ยก็มาซื้อได้นะครับเนี่ยบวก4ตัวหนึ่งก็35 บาทเอง รวมแวตด้วยก็ไม่กี่บาทอะ37 บาทได้มั้งนะประมาณนี้ ต่อมาแพ็กกรอบรูปนะครับแจกอีก500นะ ตอนนี้เพชรแจกไปแล้ว 1,300 นะฮะ ก็ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ถามมาว่า ทำไมพี่เอาเงินมาจากไหนตั้งหลายสิบล้านก็เนี่ยครับกิจกรรมพวกนี้แหละนะครับมันแจกเยอะอยู่แล้วแล้วก็ กิจกรรมไอ้ Lucky Push อีกนะฮะกดทีได้เป็น10 10 ล้านเลยถ้ากดกันจริงๆนะ ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปแล้วกันเดี๋ยวจะมีคลิปแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะบางทีน้องสงสัยว่าไปเอาทองมาจากไหนไปเอาเพชรมาจากไหนคือเกมนี้แจกเพชรแจกทองเยอะจริงๆนะ โอเคถัดไปนะครับก็จะเป็นแพ็คลูเกียนะครับ35 บาทเหมือนกันนะ นี่ครับแจกเพชรอีก500ครับจัดไปเบ็ดเสร็จแล้วนี่ก็แจกเยอะเหมือนกันนะ 50.5 1,800ได้นะครับตรงนี้ กิจกรรมถัดไปนะครับก็ไปดูต่อกันเลย ไปที่ Time Limit Event นะครับผม หน้าต่างเมื่อกี้ 1,800 แล้วใช่ไหมครับมีเทพเข้า2ตัวนะลูเกียกับฮูป้า นะครับแล้วก็การันตีเทพอีก2ตัวเป็น4นะ ต่อมาครับนี่เลยนะครับดาร์คไลนะครับยังอยู่กับเรานะอีก300กว่าวัน <laughs> เยอะไปไหม แล้วก็นะครับแชมินครับแชมินเนี่ยแจกเพชร500นะผมเพิ่งจะกดรับไปเมื่อวานนะครับผมแชมิน500แล้วนะแล้วก็จิราชี่ครับนอกจากในตู้การันตีเทพเนี่ยก็มาอยู่ตู้35 บาทด้วยก็จัดไปอีก500เพชรครับกดไปเลยเป็น 1,000 แล้วเนาะตรงนี้ นะครับผมนี่เลยครับ นี่เซเลบีก็มานะครับผมบอกเลยว่าเลือกเลยนะอยากได้ตัวไหนเลือกเอาเลยมันซับดีทั้งคู่นะฮะแจกไปอีก500ครับ นี่35 บาทเหมือนกันนะฮะ 1,500แล้วนะตรงนี้ นี่ครับอุ้ยวิเตนี่ก็มาอยู่นี่เนี่ยโอ้โห อยู่นี่วิเตนี่หาง่ายนะแต่ก่อนแม่ง รับไปก่อนแล้วกัน 2,000 เพชรแล้วนะ แต่ก่อนมันอยู่ตู้บิดเลดบิดเลดบิดวอลนะครับที่ต้องแข่งกันจันดับมาอยู่วงล้อเสียตังค์นะครับนี่มาอยู่แบบถูกๆแล้วอ่ะไม่เท่าไหร่เองนะฮะต่อมาเป็นแพ็คนะครับ Huge Power นะครับก็เป็นอุปกรณ์โปเกมอนระดับสูงนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกสายแท้งนะครับเลือดเยอะๆนะครับผมอันนี้จะเพิ่มเลย 15% เลยนะ รับเพชรฟรีไปก่อนนะครับเป็น 2,500 แล้วนะ นี่ครับแล้วก็จะมีซูโม่แพ็คตรงนี้ครับอันนี้เป็นแพ็คเก่านะครับ Base Price Level 45 แพ็คนะฮะรับไป Level 50 แพ็คนะฮะแพ็ค Level Up นะฮะผมตรงนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของกิจกรรม ใช้จ่ายคืนเพชรนะครับผมตรงนี้ ก็จะได้รับชิ้นส่วนของ บันกิรัตตัวนี้นะครับเอาไปรวมใช้บันกิรัตได้ อ่ะโอเค สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นแพ็กรูนตรงนี้ครับแจกเพชรอีก500เบ็ดเสร็จแล้วหน้าต่างนี้ครับแจกเพชรทั้งหมด 3,000 นะฮะแล้วก็มีเทพเข้า1 2 3 4 5 ตัวด้วยกันนะครับผมตรงนี้ อ่ะโอเค กิจกรรมถัดไปก็จะเป็นวงล้อนะครับก็จะเป็นวงล้อของลูนาร่านะฮะ สำหรับใครที่อยากได้โปเกมอนตัวใหม่นี่เป็นตัวใหม่นะครับลูนาร่าก็ตอนแรกอยู่ใน ตู้ใช้เพชรนะครับผมแข่งใช้เพชรอันนี้กลับมาอยู่ตู้ Lucky Spin อยู่เป็นเดือนนึงอ่ะพอหลุดตู้นี้ไปก็จะเข้าสู่ตู้การันตีเทพซึ่งสายฟรีก็มีสิทธิ์เอาไปใช้งานได้เหมือนกัน นะครับตรงนี้ แล้วก็ไปที่ซองจดหมายนะครับไม่มีเพชรแจกนะครับผม หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีนี่ครับ Adventure Road นะครับ Adventure Road เนี่ยเป็นกิจกรรมdrop 2เท่านะฮะให้ดู เนี่ยมันจะขึ้น Double Reward เห็นปะ ได้รางวัล2เท่านะตรงนี้ แจ่มเลยนะครับตรงนี้นะ ก็หมดแล้วมั้งไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับหลักๆนะก็ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นนะครับกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะฮะ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ รับไปลำดับ5ได้ image คาซึมิเหรอเนี่ย ใช่ไหม อยู่ตรงนี้ป่ะ skin คาซึมิใช่ไหม เนี่ยปลดล็อกแล้วนี่ เนี่ยผู้หญิงผู้ชายเลือกได้เล่นตัวไหนตัวนี้ก็ใช้ได้ เห็นไหมฮะ <laughs> โอเคก็ปลดของปลดอะไรไปนะฮะ ต่อมานะครับลำดับถัดไปนะฮะ ก็สรุปเลยแล้วกันก็ เพชรเนี่ยจะแจกอยู่ราวๆ 5,000 นะครับผมแล้วก็มีเทพเข้า อย่างเมื่อกี้เนี่ยก็กี่ตัวแล้วอ่ะตรงนี้ก็1ดาร์กไลน์1แชมิน2เจเรชี่3เจเรบี4วิตานี่5เนาะ แล้วก็ลูนาร่าตรงนี้ครับ เป็น6นะฮะ ตู้ตรงนี้นะครับ มีฮูป้า7นะครับลูเกีย8นะครับแล้วก็การันตีเทพนะครับเป็นเรซิลัม9เสียที่ซ้ำนะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ